โอ้ไม่มีใครนอนแล้ววันนี้ คงจะเป็นที่ของเด็กมานอน กันบ่อยๆนะครับ สวัสดียามค่ำคืนนะครับได้เวลากลับบ้านกันแล้ว ก็ เดินกลับบ้านนะครับ <coughs> เหมือนเดิม บรรยากาศตอนนี้ก็ เกือบหกทุ่มแล้วนะครับ อ่า จะหกทุ่มก็ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ครับวันนี้ โอ้ ใกล้จะปิดแล้วใกล้จะปิดแล้ว วูบวาบวูบวาบใหญ่เลย Blackpool Tower นะครับ ว้าว บรรยากาศเงียบเหงาอากาศ เศรษฐกิจย่ำแย่นะครับ เพราะว่าเป็น จะเริ่มเข้า winter แล้วครับ autumn autumn เรียก autumn นะครับช่วงนี้ที่ประเทศอังกฤษ autumn โอ้เหลือแต่ร้านเพื่อนนี่แหละขายดีกว่า ทุกคน <laughs> โบกมือให้กันเพราะว่าเดินผ่านเจอกันทุกวัน เป็นร้านพิซซ่า น่าจะเป็นร้านเดียวที่ <laughs> เออน่าจะเป็นเจ้าของใหม่คนเดียวที่อยู่รอดนะครับ คือ ที่อยู่รอดในเศรษฐกิจแบบนี้ แต่ก่อนมีหลายเจ้ามาเปิดร้านนี้นะครับ <laughs> ไม่ไม่มีใครอยู่รอดเปิดร้านขายพิซซ่าแบบนี้แหละแต่เป็นพอแขกปากีคนนี้มาเหมือนเข้าถูกทางนะครับ เข้าถูกทางมาถูกจังหวะถูกทางแล้วก็ พอมีฐานลูกค้าก็อยู่รอดนะครับ ร้านพิซซ่าร้าน อาหารแขกร้านอาหารอินเดียร้านอาหารจีนร้านอาหารไทยได้ผลกระทบหมดตอนนี้เพราะว่า มันเป็นช่วง low season ของเมืองชายทะเล ที่ประเทศอังกฤษ ก็หาทางอยู่รอดกันต่อไปนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าหน้าร้อนนี่ก็จะมีเทศกาลกันเยอะหน่อย แต่ถึงมีเยอะหาคนทำงานก็ยากเหมือนกันนะครับ ไม่เหมือน เมืองใหญ่ๆที่เขาหาเด็กหา คนงานได้ง่ายนะครับก็ สมัยนี้ร้านอาหารไทยก็เลยต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยน มาทำร้านเล็กๆใครเป็นเป็นสไตล์คาเฟ่เป็น ร้านเล็กๆมันไม่เหมือน สิบยี่สิบ ปีก่อนที่ อ่าเขาจะเปิดร้านเปิดร้านก็คือต้องเปิดร้านใหญ่เลยครับ ถ้าใครเปิดร้านใหญ่นี่คือโอ้โหคนรวยเลย เจ้าของมีเงิน มีพนักงานซึ่งสมัยแต่ก่อนสามารถเอาคนงาน อ่าแรงงานไทยมาได้ทำ work permit มาง่ายนะครับ แต่ ทุกวันนี้ อ่า เจอค่าแรงปีละสี่หมื่นเป็นเพราะว่า พ่อครัวน่าจะอยู่ tier two เป็น แรงงานฝีมือขั้นสูง อ่าแรงงาน มีฝีมือ เขาก็เลยคิด ค่าแรงอยู่ที่ปีละ สามหมื่นแปดถึงเกือบถึงสี่หมื่นนะน่าจะสามหมื่นนะครับสามหมื่นสามหมื่น up มันก็เลยเอาพ่อครัวแม่ครัวมา มาลำบาก เพราะว่าพ่อครัวแม่ครัวประเทศไทยเนี่ยฝีมือดีแต่ว่าพูดภาษาอังกฤษกันไม่ได้ แล้วทุกวันนี้ก็ เปลี่ยนมาเป็น <coughs> โทษที <coughs> ใครที่จะมา ทำงานประเทศอังกฤษต้องจบปริญญาตรีเอาไปเอามาคือพวกแรงงานสายอาชีพ ที่ ไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีไปเป็นชงเป็นเชฟเป็นพ่อครัวแม่ครัวตามร้านอาหารก็หมดโอกาสนะครับ แล้วก็ต้องสอบภาษาอังกฤษให้ได้ระดับ ไอเอล โอ้โหนี่มันยิ่งกว่าเรียนภาษาอังกฤษมา เรียน เมืองนอกนะครับ <laughs> มีแต่ลูกคนรวยเท่านั้นมีเวลาไปเรียนไปพูดอังกฤษ เอ่อ คน ธรรมดาบ้านนอกบ้านนอกจะเอาที่ไหนไปพูดอังกฤษแล้วรัฐบาลอังกฤษเริ่มตั้งกฎแบบ มันก็เลยส่งผลกระทบต่อ เจ้าของร้านอาหารไทย ในอังกฤษนะครับอ่าตอนนี้คือเพราะว่าเราพูดเราอยู่ในอังกฤษเราก็ไม่รู้จะไป หาข้อมูลจากประเทศอื่นใดแต่ในอังกฤษก็คือ ภาษาอังกฤษนี่ คือระดับ ไอ เอล คือต้องสอบระดับ A level นะครับ A level ก็คือมันมันยากมากสำหรับไอ้ชาวบ้านชาวช่องคน ที่เป็นพ่อครัวแม่ครัวตามร้านอาหารข้างทาง คือพ่อครัวที่มีพ่อครัวแม่ครัวที่มีฝีมือก็คือ ที่มาอยู่เมืองนอกแล้วอยู่รอดก็คือส่วนมากเป็นพ่อครัวแม่ครัวที่อยู่ตามร้านอาหารข้างทางนะครับ ถ้าอยู่ในโรงแรมส่วนใหญ่มาเขา เขาก็อยู่ได้แหละแต่ว่ามันก็ต้องสู้กันเยอะเหมือนกันนะ ก็ส่วนมากคนที่เป็น อ่าคนทำโรงแรมมาเขาจะเป็น หัวหน้ามาสั่งสั่งสั่งงานอย่างเดียวนะครับ มันไม่เหมือน อ่า <laughs> พนักงานข้างทางคนร้านข้างทาง มันก็เลย แตกต่างกันอ่าความ อ่าใจสู้มันต่างกันนะครับ เมื่อถึงมาถึงเมืองนอกแล้วมันก็ต้องสู้นะครับเนี่ย สู้เหมือนต้นไม้ต้นนี้ อ่ วันนี้เรามาเล่าถึง <coughs> ปัญหาการเอาพ่อครัวแม่ครัวมาทำงานต่างประเทศซึ่งยากมาก ยาก ยากพอๆกับหาพ่อครัวแม่ครัวในประเทศอังกฤษนะครับ ถึงบ้านแล้ว โอ้ กระป๋องโค้กอะไรล่ะเนี่ย คือช่วงนี้พายุมันแรงนะครับ ก็เราก็จะยังไม่เก็บจนกว่าพายุมันจะหยุดนะครับ พายุมันเข้า เข้ามันก็จะมาเต็มไปหมดเนี่ย โอ้ ถุงขี้แมว โอ้ ลืมเก็บทิ้ง ตอนนี้เป็นถุงขี้แมว เอาถุงขี้แมวทิ้งก่อน ที่บ้านมีแมว อันนี้ของเล่น ของเล่นลูก อืม พอโตแล้วก็ไม่เล่นก็ต้องเอามาวางไว้ เผื่อมีคนไม่เอา คงไม่มีก็คงได้ทิ้งเป็นขยะ อ่า ขยะ เดี๋ยวลองหาอะไรมาใส่เผื่อมีคนเก็บเอาไปขายเนี่ย ครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อ้าว กุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ วันนี้แมวไม่มารอ มาแล้ว ฮัลโหล โซยุ Are you okay? ท้องเสียหลายวัน Are you feel better now? Better? อืม อ้าว ขอจับหน่อย อืมพอเกาให้ครับ มันท้องเสียมาหลายวันนะครับ อืม แมว กลับบ้านมากลางคืนก็จะมารอ ชื่ออะไรครับ ชื่อโซยุ อืมเอาละให้จับแค่นี้ เบ็ดขี้เกียจ เบ็ดขี้เกียจแล้วขี้แตก ไม่ยอมเข้าห้องน้ำ อยู่โอเคสงสัยคันอยากให้เกาหูให้ เอาละ say good night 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 say good night อืออือ Night night.